Mana tuai kedai ni? Eh kak no. Kilo apa ni mak keprok butir bulak tong ni โลสี่สิบ ทุกคนตอนนี้เวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆนะฮะพี่วีมาเดินตลาดใหม่นะฮะเออจะมาหาของนะฮะวีชอบนะมาแบบดึกๆแบบนี้เพราะว่าแม่ค้าที่อายุเยอะๆเวลาวีขออะไรอ่ะเขาจะให้ไงเขาจะลดไงสมมติว่าราคายี่สิบห้าบาทวีขอเออยี่สิบบาทได้ไหมหมอเออเขาก็ให้ นี่กำลังเดิน สิบแปดเหรอ <laughs> เก็บของมาอ๋อสวัสดีย่อ ตอนนี้บางบางร้านนะครับทุกคนแบบก็ เก็บแล้วนะฮะก็เดินไปโกด มากับนกเดินไปเร็วมาก ไม่รู้ว่าวิจะเอาของอะไรมั่งวันนี้นะฮะ เดินตลาดใหม่ คนเยอะอยู่นะเวลานี้คือคนเยอะอยู่ นี่จะมาซื้อเนื้อ อะไร เบโลเท่าไหร่เนี่ย
สองห้า
สองห้าศูนย์ เหมือนกันใช่ไหม วับสองร้อยห้าสิบ ชิมได้ไหม
นะ
ชิมได้ไหม
ได้ได้เลยตามสบายเลย
ชิมเนื้อสดๆว่ามันจะหวานไหม
อ่า ตอนนี้ก็ได้ครึ่งกิโล ทำอะไร เอาไปต้มเสร็จ
อ่า
ครึ่งกิโลนะครึ่งกิโล
ให้ทำอะไรอ่ะแบ
นะ
กินสดอ่ะ
สดไม่ได้
แต่ก่อนตอนที่มามีฝั่งนี้ขาไปไม่เปิดไปฝั่งนี้
อ๋อเหรอ
ตอนนี้แบบคนยังเยอะนะทุกคนเวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆเยอะอยู่
อ่า โอเค
อืม
ก็
หนึ่งกิโลเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ร้อยสามสิบ
ได้สามสิบโอเค
หวาน พิเศษ
ให้ปากกระเป๋าตังค์อยู่ในนี้
พิเศษพิเศษ
<laughs> ถ้าพิเศษก็ต้องให้ยี่สิบบาทเลยแบ
ว้า
พิเศษอีกนะ
ใช่แล้วถูกต้อง
Mana tuai kedai ni? Eh kak no. Kilo apa ni mak keprok butir bulak tong ni โลสี่สิบ ไม่ไม่tengah kilo. ใช่แล้ว สิบแปดราคาได้ พริกดีโดนี่แหละ Kasut mana pula weh? Gatal lah nak pergi tu.
Tak eh, lek rumah lah ya dengar.
<laughs> Akak tak apa apa tengah kilo.
Rumah lah ya dengar.
Hmm. Oh ni ah. Dia ni apa kok ni? Butir kacang melor ni.
Hai, ketiga.
Ha, butir sirih apa kok sa?
Pulau.
Sip baht. Kilo apa? ร้อยโลร้อยหนึ่ง Ha.
Nak kilo.
Tak salah. Ni waktu ลองดู Buta tak gagah.
Dua belas.
ยี่สิบบาท Beli deh. Beli banyak bayar, bayar banyak beli. Hmm, tak nak pergi dah ha.
Apa yang dia bayar?
ตอนนี้คนเยอะมากทุกคน สนุกอยากเดินป่านนี้
Mai.
Kak bola lupa. Nak molek tak siap buruk nah. Nak gini nak lalu tak siap istak.
Ya.
Nak sekilo.
Oh, buruk aku pilih bida. <laughs>
<laughs> Ramai ke orang pian ni dah.
Tapi ya.
Duk jual ni, mai kelak tok mo.
Hmm. Ada beg ni.
เรื่อยๆdah.
Hmm.
Kelip piano ni.
Ni duk nak ngantuk lah ni. Dia nak hak ni saya.
Ha, nak kilo dah.
Ya.
Muka orang tina kita tak makan banyak ke bawang merah.
Hello.
ทางนี้ เดินดีๆแหละลื่น ไปไปไป คือทุกคนคนเยอะมากเวลานี้ ลื่น ตายอย่าเดี๋ยวมาบรุฮะนี่แหละทางไหนอะ ทางนี้เหรอเดี๋ยววิไปแล้วทุกคนซียูคนเยอะมากเขาจะมาเฮียร่วงเออบอกแล้วว่าลื่นเดินดีๆ <laughs> ไปแล้ว